อย่างนี้มันหมายความว่าอย่างไร ข้าคือพระป้อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในที่นี้ การที่ข้าเนี่ย นั้นจะพึ่งพระป้อ ข้าชื่อป้อ ที่เป็นเจ้าของค้าไม้โป้ค้าไม้
ครับ
ชื่อเต็มว่าโปปิโป โปปิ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 โป ปิโป ป๊อปปิงป๊อปปิงป๊อป
โอ้ย
ข้านั้นปองปิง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 ปอง ไม่ต้องมาหัวเราะข้าอะไรข้านี่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแถบนี้
พระโป้ครับ
ฮะ
เด็กคนนี้ที่บอกให้มาฝึกงานครับ
เอ้า ไอ้ลิศ ไอ้ลิศร้านข้าแม่จำไม่ได้เลยโตขึ้นมานี่หน้าตาดีหล่อแล้วกัน เก็บไว้ให้แฟนคลับเขา
สวัสดีหรือยังสวัสดีหรือยัง
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สวัสดีเขาหรือยัง ปอโป้เด็กๆเด็กๆบอกว่าปอโป้แต่งตัวดีๆหน่อยครับ
อะไร ไอ้แถบนี้มันเห็นพระปออีกแล้ว ปออลิสนี่จำได้เลยตอนนั้นยังเด็กๆเลย
ครับ
พ่อกับแม่มันนี่สนิทกัน นี่มันชื่อ
พ่อกับแม่มันพ่อแม่มันต้องสนิทกันอยู่แล้วล่ะ
ไอ้นะ หน้าเหมือนลิงเลย พ่อมันต้องสนิทกันอยู่แล้วว่าพ่อกับแม่มันต้องมีลูกกันชื่อรู้ไหมชื่อเต็มสมัยเด็กๆเนี่ยไอ้ฤทธิ์เนี่ยชื่อเต็มว่าอะไร
ครับ ชื่ออะไรครับ
ฤทธิ์สีดวง แม่หลานรักเอ้ย ฤทธิ์ได้ ไปเรียนที่ไหนมาลูก
ลอนดอนครับ
ลอนดอนพ่อกับแม่มันมีปัญญาสูงถึงลอนดอน แม่ดีเหลือเกิน
ครับ
และนี่แกรู้ไหมว่าไอ้โป้ขาไม้ของข้าเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงโด่งดังไปทั่วสารทิศ
เขาว่าค้าไม้ครับ เดี๋ยวดิ มีขายไม้อะไรบ้างครับ
ไม่น่าเชื่อแต่ประการใด
พาโป้ครับ อะไรอะครับ
อะไรอะ
ของหล่นนะครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวตาย
พี่ได้
ครับ
หลานข้า ทางนี้ข้าว่าหอมมือมันยังธรรมดา หอมแก้มดีกว่า พ่อโป้ครับอะไรเล็ด
โอบไม่มิดครับ